ตอนนี้เป็นอาจารย์แล้วตอนนี้
อาจารย์อาจารย์
แต่ตำแยเป็นอาจารย์
<laughs> อาจารย์มวยอาจารย์มวย
พี่แต่ตำแยเป็นอาจารย์แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเซียนเน่งครับอาจารย์เน่งก็จะเป็นเซียนเน่งสลับกัน
<laughs> มาดูครับคู่นี้ครับแดงครับซ้อมอยู่ที่ค่ายสันติอุบลนะครับตอนนี้มีคุณสันติพ่อเมืองอุบลครับเดินทางมาด้วยนะครับ คุณแรมบ้าครับคุณพ่อครับ นักชกลูกหลานพี่น้องจากอำเภอกันทรมนะครับแต่ว่าไปอยู่ย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ใน อำเภอเมืองอุบลแล้วครับ เพชรสายฝนสันติอุบลครับแดงครับ
นี่ลูกครึ่งกันทรารมกับอุบลนะครับมุมแดง
อ่า
คุณพ่อเนี่ยเป็นคนบ้านน้ำคำตำบลหนองบัวครับอ่าแรมบ้าครับ ส่วนน้ำเงินเนี่ยลูกหลานจากน้ำเกลี้ยงนะครับ กิบเก๋สอจารุวรรณครับวันนี้ก็มีชายอิสระสอจารุวรรณครับนำทีมครับ ส่วนแชมป์สอจารุวรรณเนี่ยก็ไม่ พามวยไปชกที่กรุงเทพครับ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะน้องแชมป์ แต่ทันครับคู่นี้
ถือว่า เป็นหัวหน้าค่ายเป็นเทรนเนอร์ระดับเมืองกรุงไปแล้วครับคุณแชมป์สอยจารุวรรณ วันนี้ก็ ส่งทีมงานมาว่างั้นเถอะ ชายอิสระนะครับ กิ๊บเก๋นี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายสจารุวรรณนะครับ บ้านละออกตองปิดนะครับ
ฟังกฎกติกาจากชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์นะครับ
แต่ก็ลูกพี่ใหญ่มาเองครับวันนี้คุณสันติ พอเมืองอุบลครับ น้ำเงินก็มีชายอิสระนะครับสจารุวรรณนะครับนำทีมครับ อาจารย์ชัยวิวัฒน์ครับ ดูแลความเรียบร้อยเช็ค นวมให้นักมวยเล็กน้อย อ่ะ ยกทีหนึ่งเริ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับความมันเริ่มขึ้นแล้วครับมวยหญิงคู่นี้เป็นคู่เอกครับถือว่าหญิงเอกหญิงว่างั้นเถอะ
แดงนี่มาสไตล์สาวหล่อครับเพชรสายฝนสันติอุบลครับ เอ๊ทีมด้วยซ้ายครับกิ๊บเก๋วันนี้ก็มาหนาบึกเลยครับพี่อุทิศ
เออ เอาครับหนา
เอ๊พับในไปทีนึงครับกิ๊บเก๋ครับ บนเวทีนี่ปาดหัวตัวเท่าทั้งสามครับบนเวที
รางวัลพิเศษอยู่ แปดพัน นะครับท่านผู้ชมคู่นี้ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ
ตลาดหลักทรัพย์ก็ว่ากันไปครับเริ่มจะเปิดแล้วครับ
อาจารย์บอยอภิชาติเป็นยังไงวันนี้อาจารย์บอย
อาจารย์บอยเนี่ยน่าจะบวกแล้วครับ ดูตามหน้าตาและยิ้มบ่อยๆชื่นมื่นแล้วอาจารย์บอย
มีความสุขในการชกมวยนะครับอาจารย์บอยอภิชาติ
พยายาม หาช่องที่จะออกอาวุธครับกิ๊บเก๋ ขณะที่เพชรสายฝนนี่ก็ คอยดึงคอยโต้ครับจังหวะสองครับเกมยกแรกครับ นี่ แข้งซ้ายเน้นไปที่ยางของเพชรสายฝนเอาขวาสูงครับทางด้านเพชรสายฝน
วันนี้ได้ลอยกว่านะครับเพชรสายฝนครับ
นี่เอา
ประเภท เจาะยางเคาะกระจกมาก่อนเลยครับกิ๊บเก๋วันนี้
ก็ถือว่าทีมงานวางแผนพยายามโหลดลงมาให้เท่ากันนะครับแบบนี้ อ่ะดูว่า ยกต่อๆไปจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับวันที่ห้านี่ไปเจอกันที่บ้านปราสาทนะครับ มวยทับทัน นะครับ เพชรกลางนากับ แจ็คแดงพนมดงรักจันนี่กับรุ่งรัตน์ศักดิ์มงคลกับนินดำ เลิศศักดิ์กับเพชรนคร ทัพทีมเล็กกับเสือเท่า นะครับส่วนวันที่แปดก็งานไหว้พระธาตุนะครับ ที่อำเภอรัตนบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพชรกลางนากับมังกรขาวนะครับ
อ่าซากุระกับคาบุกินะครับคู่ต่อไปครับเตรียมพร้อมนะครับ มาถึงคิวของท่านแล้วครับคู่ที่ท่าน ท่านรอมานะครับอ้าวถึงคิวแล้วต้องขึ้นให้เร็วนะครับ
คู่ต่อไปนี่ศักดิ์วิรัตกับ คาบุกินะครับแล้วก็ไปที่วันพิชิตกับซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับลูกเสือกับฟ้าสังหาร ศิลาชัยกับเพชรพายุ แล้วก็นินจาเต่ากับเพชรสายฟ้าธงสะบัดกับพันชัย ตามนี้ครับ ว่ากันต่อเกมยกสองครับพี่อุทิศ
อ่ะมาดูความมันกันต่อเลยครับบนเวที มวยหญิงครับเอกหญิงวันนี้ครับ อุบลชนกับศรีสะเกษอีกแล้วครับท่าน เอาละครับกิมเก๋กิมเก๋เป็นมวยซ้ายนะครับขยับเข้าหาครับ ขายาวๆของเพชรสายฝนครับวันนี้ ถีบยันเอาไว้ครับ คู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งครับที่กทม วันนี้มาเจอกันเป็นครั้งที่สองครับ อ่าไม่ต้องดูกันมากครับเพราะว่า กลิ่นเนื้อกลิ่นตัวนี่ยังจำกันได้อยู่เลยนะครับ ต่อยมาที่กทมนะครับคู่นี้
เจอกันมาแล้วครับ แดงนี่ได้สูงได้ลอยครับน้ำเงินนี่ได้ส่วนหนาพี่อุทิศ
ครับ ก็ ได้คนละอย่างครับคุณรุ่งภูธร
นี่แข้งขวามาครับเพชรสายฝนถีบด้วยซ้ายอีกทีนึง กิบเก๋พยายามขยับเข้าหาครับกะชวนทะเลาะครับ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นครับ ศรีสะเกษก็ต้อง
โอ้นี่
ถีบทำลายจังหวะล้มทั้งยืนครับ
เป็นเป็นดิสเบรกสวยเลยนะครับลูกนี้ของเพชรสายฝนครับ วันนี้
โอ้หมัดมาแล้วครับกิบเก๋โอ้ตั้งกำแพงครับพยายามขวา ยัดขวาไปครับเพชรสายฝน เอาแยกครับ
ดูเพชรสายฝนแกยืนมวยสวยด้วยนะครับวันนี้ คอยถีบคอยบังคอยโต้สายตา ตามองสมองคิดแหละครับเพชรสายฝน
โอ้พยายามเน้นไปที่ ฐานล่างของเพชรสายฝนครับกิบเก๋ เอ๊กล่าวว่าจะโหลดลงมาให้เท่าเท่ากันครับ ดูว่าจะฝ่าวงแข้งของเพชรสายฝนยังไงครับหมดยกที่สองนะครับ
อ่ะนี่แหละครับ
คู่ต่อไปครับศักดิ์วิรัตลูกนนท์สะอาดกับ คาบุกิยอดพุงนะครับอ่าแจ้งยอดเลยนะครับแจ้งยอดเลยนะครับ อ่าแจ้งยอดเลยนะครับ
ส่วนบนเวทีนี้ก็ แปดพัน บาทนะครับ และหลังจากนั้นก็ไปดู ดูต่อครับท่านผู้ชมครับยกที่สามครับครึ่งทางครับ หมดเวลาสำหรับพี่เลี้ยงครับเป็นหน้าที่ของนักมวยกับกรรมการครับบนเวที เป็นสายฝนสันติอุบลครับแดงครับน้ำเงินก็กิ๊บเก๋สอจารุวรรณครับยกที่สามครับ เอาละครับติดดิสเบรกเอาไว้ครับ เตะสองชั้นครับกิ๊บเก๋แม่ เป็นมวยซ้ายซะด้วยนะครับซ้ายธรรมชาติครับ เอาละครับวางแข้งขวาครับ เดินถีบครับแม่ ขยับจะเตะแค่ถีบก่อนเลยนะครับเพชรสายฝน สายตาดีแล้วเหลี่ยมเชิงครับต้อง ดูแล้ว สมองต้องเร็วร่างกายต้องไปด้วยครับ คิดได้ทำได้ครับแม่ เดินขยับเข้ามาโดนถีบครับกิ๊บเก๋ โดนถีบอีกทีหนึ่ง เข้าใน เอาละครับ คนหนึ่งโดนเตะขาครับอีกคนหนึ่งถีบ เอาละครับกิ๊บเก๋ยังคงเปิด เกมเหมือนเดิมครับสไตล์เดินใส่ครับ
ชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับทางด้านกิ๊บเก๋นะโอ้จับลำตัวครับแทงขวาครับเพชรสายฝน
ดูครับ
อ้าว
นี่ครับเขา
เอาครับเอาซ้ายตาม เกมเริ่มจะเปิ แล้วครับนี่เป็นการเจอกันภาคสองพี่อุทิศ
ครับหลังจากเจอกันมาที่กทมไฟแรกครับไฟนี้เป็นไฟที่สอง ต่อยไม่โดนครับลำตัว แต่ดึงสวยครับ
เอต่างคนต่างชนะศิรินดารุ่นใหญ่เก้าเก้าเก้ามาครับ
เออ
อ้าวก็ถือว่าถูกคู่เลยครับ
เอาครับกิ๊บเก๋เดินครับ ชวนทะเลาะชวนหาเรื่องไปเรื่อยเลยครับกิ๊บเก๋ แต่ส่วนใหญ่แต่แต่เป้าหมายอยู่ที่ขานะครับกิ๊บเก๋เนี่ย
โอ้รับบ่อยนี่ไม่ดีเอาล่างสลับบนนะครับจ่อยยางฟาดกระจกมาแล้วพี่อุทิศ
เออ
ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เข่าวงในนะทางด้านกิ๊บเก๋
เออเอาละครับ
หมดยกที่สามครับแฟนๆ เอาตอนนี้ซุปเปอร์เอ็กซ์วางที่หมื่นสามพันนะครับให้วันพิชิตเก็บมาหมื่นสามพัน นะครับคู่ต่อไปในมวยเสริมศักดิ์วิรัต กับคาบุกินะครับแล้วก็ต่อที่วันพิชิตกับซุปเปอร์เอ็กซ์ แล้วก็มาที่ลูกเสือกับฟ้าสังหารศิลาชัยกับเพชรพายุ แล้วก็นินจาเต่ากับเพชรสายฟ้าธงสะบัดพันชัย
วันที่เจ็ดก็อย่าลืมนะครับไปช่วยอาจารย์สุดใจสัตย์ธรรมนะครับที่เวทีมวยทุ่งขุนใหญ่นะครับ วันที่เจ็ดบุญประจำปีทุ่งขุนใหญ่นะครับ มวยชกที่ค่ายมวยเวทีมวยของอาจารย์สุดใจนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องแฟนมวยชาวอุบลราชธานี ชาวศรีสะเกษครับใกล้เคียงครับไปดูได้ครับเจ็ดมีนาคมนี้พบกันที่ทุ่งขุนใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ
ยี่สิบสี่เนี่ยไปเจอกันที่กองร้อยอสนะครับศรีสะเกษนะครับเป็นรายการใหญ่เพชรนาทีกับยอดนรงค์ครับวันพิชิตกับรุ่งตะวันสิริมงคลกับปราบปานเล็กเพชรนินจากับป่าศักดิ์รถบัสกับเพชรยูกิ นะครับจอนนี่ลุงมหานาคกับฟ้าสังหารนะครับยอดยุค แฟนพันธุ์แท้ที่ห้ามพลาดแล้วก็มีเพชรน้ำหนึ่งสิทธิ์เสียสงกับลูกเสือนะครับ ต่อไปก็เกมยกที่สี่ครับ แปดพัน อยู่ฝั่งไหนครับ เออ
เอา ยกสี่ยกเงินยกทองแล้วครับท่านผู้ชมครับใครจะทำได้ดีกว่าครับยกนี้
เอาครับ เออพอเข้าวงในนี่เห็นได้ชัดครับความยาว
กิ๊บเก๋ยังเดินเหมือนเดิมครับยกนี้ก็ต่อยหมัด ขณะที่ เพชรสายฝนแกก็เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ ไปเรื่อยครับ ชัยวิวัฒน์สับต่อครับเดินเร็วขึ้นครับตอนนี้กิ๊บเก๋ครับ ไม่สู้ไม่มีวันชนะเขาว่าอย่างนั้นเดินอัดเดินเหลี่ยมตี เอาละตีหน้าขาครับตีหน้าขา เอาละครับคุกที ชักทีคุกทีชักทีคุกที โอ้โห
เอาแล้วเกมยกสี่ครับเปิดเป็นแข้งเอากิ๊บเก๋ แม่สับไปที่ฐานล่าง เอาแล้ว เดียวนะครับ สับมาอีกครับ เด้งมา เกี่ยวไม่อยู่ครับเอา แต่ว่าเพชรสายฝนก็พยายามแขนสูงนะครับเอาโต้ไป สับมาครับเน้นไปที่หน้าขาครับกิ๊บเก๋ โอ้ เอาแล้ว
ความขยันลูกขยันของกิ๊บเก๋ครับ
โอ้เด้งขวามาเพชรสายฝนกิ๊บเก๋ไม่สนครับชนไป ไปที่หน้าขา
ดูครับ
ยกที่สี่ครับแฟนๆเอา โอ้ต้องบอกว่ามันจริงๆครับเอกอิงครับ
เอาละครับ เล่นเอาทีมงาน ของเพชรสายฝนนี่ต้องเครียดเลยเลยครับ เจอลูกขยันตีหน้าขาเลยครับ อ่ะ เวลายังมีครับอีกหนึ่งยกครับ
ทีมงานเจ๊ผลเจ๊ผล ซุปเปอร์เอ็กมีอีกห้าร้อยครับซุปเปอร์เอ็กมีอีกห้าร้อย อ่า เจ๊ผล ซุปเปอร์เอ็กมีอีกห้าร้อยครับ
ตัวต่อไปก็ เป็นศักดิ์วิรัตน์นะครับกับฮาบุกินะครับเตรียมขึ้นเวทีนะครับ เป็นคิวของท่านแล้วนะครับ รูปของออนไลน์ก็คงไม่มีนะครับ ไม่เห็นส่งมา
ยกห้ายกสุดท้ายครับแปดพันครับปีกหญิง แดงในเพชรสายฝนน้ำเงินกิ๊บเก๋ครับ โอ้ฮะ ยกห้ายกสุดท้ายครับ กอดกันแล้วก็ล้มทั้งยืนครับ เอาอีกแล้วครับ เออกิ๊บเก๋วันนี้มาแม่ แข็งแรงครับวันนี้ เออถีบขวาครับ แข้งซ้ายครับเอาแล้ว เออ เออหน้าขาเนี่ยโดนเป็นปื้นครับเพชรสายฝนครับ เออครั้งก่อนนี่โดนชนะมาเออดูว่าไฟนี้ครับ หมดยกสุดท้ายครับ
เอาละครับรอผลอย่างเป็นทางการนี่
รอผลอย่างเป็นทางการครับ
ชัยนรงค์สำราญโคสิทธิ์ครับคำตอบสุดท้ายครับชูมือไปที่ กิ๊บเก๋สจารุวรรณ ดีใจกับผู้ชนะเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ด้วยนะครับ